สวัสดีค่ะ เริ่มไปเลยค่ะ เด็กๆกำลังถ่ายสเก็ตกันอยู่นะคะ น้องไกด์ค่ะ คนแรกน้องไกด์ค่ะ คนที่สองพี่วันศุกร์ค่ะ คนที่สามพี่กายค่ะโอ้โห
ครับผมชื่อเด็กชายธนกรธรรมนีครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์ทวีรัตน์นะคะ วันนี้ผมจะมาถ่ายสกูตเตอร์แข่งกับวันศุกร์ครับ
เริ่ม
สวัสดีครับ